สวัสดีค่ะ Knowledge เก้าสิบเก้า สาระง่ายๆ ใกล้ตัวคุณ ที่จะพามารู้จักภัยเงียบใกล้ตัวที่เราอาจมองข้ามไปนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าปัจจุบันเชื้อดื้อยาเริ่มเพิ่มระดับความแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ มีผลการวิจัยระบุนะคะว่าทุกๆ สิบห้า นาทีจะมีคนไทยหนึ่งคนตายเพราะว่าเชื้อดื้อยาค่ะ โอ้โห ฟังดูน่ากลัวมากค่ะ แต่อย่าเพิ่งตื่นตกใจไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่สายเกินแก้ที่จะรีบปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง เพื่อจะได้อยู่ให้ห่างจากเชื้อดื้อยาค่ะ โดยวันนี้แพทย์หญิงวารุณีพันวานิชวานเดอพิทกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อในเด็ก จะมาให้ความรู้เรื่องเชื้อดื้อยาและวิธีป้องกัน ที่ปฏิบัติตามกันได้ง่ายๆ และห่างไกลเชื้อดื้อยาแน่นอนค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเชื้อดื้อยา หรือว่าทานยาแล้วไม่ดีขึ้น คิดว่าเป็นอาการของการดื้อยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาปฏิชีวนะ หรือที่หลายๆคนชอบเข้าใจผิดแล้วเรียกว่ายาแก้อักเสบ กรณีที่มีข้อบ่งชี้แล้ว แต่กลับใช้ยาไม่ครบ อาการดีขึ้นก็หยุดยาไปก่อน แบบนี้ถ้าเราหยุดยาเร็วก็จะทำให้เชื้อดื้อยาได้ค่ะ ยาปฏิชีวนะเนี่ยเป็นยาที่ใช้กำจัดเชื้อ ชนิดเดียวนะคะ ก็คือเชื้อแบคทีเรียความเข้าใจผิดที่เจอได้บ่อยก็คือการที่เราเป็นไข้หวัดเจ็บคอ ส่วนใหญ่เลยคออักเสบเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัส ไม่ใช่เชื้อแบคทีเรีย คือมันมีโอกาสที่จะเกิดจากแบคทีเรียได้ แต่ถ้าเราเนี่ยวินิจฉัยไม่ถูกต้อง เราไปให้ยามากโดยไม่จำเป็นเนี่ย เชื้อที่อยู่ในคอเราเนี่ยมันก็จะปรับตัวเป็นเชื้อดื้อยา เกิดจากการใช้ยาไม่ตรงกับข้อบ่งชี้ค่ะ เช่นเป็นการติดเชื้อไวรัส แล้วไม่รักษาประคับประคองอย่างเดียว กลัวว่าจะเสียเวลาทำงาน ขอกินเผื่อไว้ก่อน โดยไม่ทราบว่ามันเกิดผลเสียในระยะยาว ถ้าเราให้เชื้อที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นเชื้อที่เชื่อง คือไม่ดื้อยา เวลาป่วยปุ๊บเราก็รักษาง่าย เชื้อเนี่ยมันติดต่อกันได้ก็เหมือนไวรัสไข้หวัดใหญ่ แบคทีเรีย มันก็จะกระจายจากคนหนึ่งไปคนหนึ่งได้ มันถึงได้เป็นปัญหาทั่วโลกเลยค่ะ ยาปฏิชีวนะ หรือยาต้านแบคทีเรียเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติ ที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ มันอาจจะหมดไปในยุคเรา
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเพียงแค่เราใช้ยาผิดจากข้อบ่งใช้ จะส่งผลเสียตามมามากขนาดนี้ค่ะ รู้แบบนี้แล้วก่อนจะซื้อยาอะไรก็ตามมาทาน ควรปรึกษาเภสัชกรหรือพบแพทย์ เพื่อการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้อง เมื่อใช้ยาได้ถูกข้อบ่งใช้ อาการดื้อยาก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราค่ะ และยังช่วยให้คนรุ่นหลังไม่ติดเชื้อดื้อยาด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีสาระดีๆ ง่ายๆ ใกล้ตัวคุณเรื่องอะไรมาฝาก ต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ